สวัสดีตอนเช้านะเพื่อนๆ พี่น้องปองฝ่ายค่ะ วันนี้สาวพิกุลตื่นแต่เช้าค่ะพี่น้อง มาสูดอากาศตอนเช้าเช้านะจ๊ะ มาทำภารกิจด้วยล่ะค่ะพี่น้อง วันนี้สาวพิกุลมาขนส่งมาต่อภาษีทะเบียนรถนะคะ เพราะขาดไปเกือบ 2 ปีแล้ว ตั้งแต่ 63 แล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เลยมาแต่เช้าเป็นคิวแรกเลยนะคะ ก็เลยต้องเอารถมาจอดรอเพื่อตรวจสุขภาพ ก็เลยต้องรอเขาเปิด 8 โมงเช้าค่ะพี่น้อง นี่ บ่เห็นโดนแล้วค่ะพี่น้องคะนี่ ดอกสามปีบ่เหี่ยวว่าซั่น งามเนาะ งามค่ะพี่น้อง งามเนาะ โอ้ย คิดพ้อวันไหว้ครูเนาะ เขาจะเอาไปเสียบ เขาจะไปเสียบไหว้ครูไหมพี่น้อง เอ้ย ไปเสียบอิหยังก็เฮ็ดพานไหว้ครูนั่นแหม ว่าแล้วก็ได้ นี่ค่ะ ขนส่งก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้รถพิกุลก็อยู่ข้างหลังนะคะ ตรวจสภาพรถ เพื่อจะทำเรื่องยื่นขอเสียภาษีนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องขา ตอนนี้ที่ว่าการยังไม่ได้เปิดนะคะ เปิด 8 โมงเช้า ปิด 4 โมงครึ่ง บอกที่ไปอ่านที่ประตูค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มาคิวแรกดี คิวแรกอะมันดีกว่าค่ะพี่น้อง เราไม่ต้องมารอ ป๊าด ต้นสักคืองามแท้ ตอนนี้ก็จะนั่งรอ จนกว่าเขาจะทำการเปิดนะคะ พี่น้องค่ะ ยังบ่มีผู้ใดมาเลยพี่น้อง มีแต่พิกุลน่ะแหกปาก โอ้ย บ่แม่นแหกปาก แหกตามาก่อนเขา แหกตามาก่อนเขาเลยนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะพี่น้อง ต้องเอารถจอดรอตรงนี้เลยนะคะ เพราะฉันต้องการคิวแรก ฉันไม่ต้องการมารอค่ะพี่น้อง จะประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอค่ะพี่น้อง เราก็จะนั่งรอ รอจนกว่าเขาจะเปิด 8 โมงเช้านั่นแหละค่ะ พี่น้องค่ะ นี่อันนี้ที่เป็นสนามเรียนขับรถเลยค่ะพี่น้อง เวลามาสอบใบขับขี่พี่น้อง นี่ สนามสอบใบขับขี่นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เวลาเราจะมาสอบใบขับขี่ เราต้องมา นี่ถนนสอบใบขับขี่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่สาวพิกุลบ่มีใบขับขี่ไทยดอกเด้อ มีแต่ใบขับขี่สากลว่าซั่นค่ะพี่น้อง เราก็จะรอจนกว่าจะ 8 โมงนี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะ นะคะ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะ นะคะพี่น้อง คิดฮอดเด้อ